ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องยกระดับตัวเอง ให้เป็นคนที่มีความสามารถ มีศักยภาพ และก็มีความเก่งที่อยู่เหนือกว่าคนส่วนใหญ่ค่ะ โทนี่ โรบินเคยพูดเอาไว้ว่า เมื่อคุณอยากจะเปลี่ยนความเก่งในระดับทั่วไป สู่ความเก่งที่ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องเปลี่ยนคือความเชื่อของคุณก่อน เพราะความเชื่อนี่แหละที่มันจะกำหนดการกระทำของคุณ ถ้าคุณไม่เคยเชื่อเลยว่าคุณจะทำได้ คุณก็จะไม่มีวันทำมันได้ค่ะ เหมือนกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ยกตัวอย่างว่าเป็นการทำธุรกิจ คุณไม่รู้หรอกว่าอะไรมันอยู่ข้างหน้า แต่สิ่งที่คุณต้องทำ คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนั้น แล้วหัวสมองของคุณนี่แหละ มันจะหาทางจนกว่าคุณจะสามารถที่จะทำมันได้ค่ะ โทนี่ โรบิน เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ เป็นโค้ชที่มีฝีมือระดับโลก ที่เคยโค้ชให้กับคนดังมามากมายแล้วนะคะ เขาได้บอกกลยุทธ์เอาไว้ว่าถ้าคุณอยากจะเหนือกว่าคนทั่วๆไป ลองนำวิธีเหล่านี้ไปใช้ดูค่ะ ข้อที่ 1 คุณต้องฝึกควบคุมจิตใจของคุณให้ได้ก่อน ถ้าคุณควบคุมจิตใจของคุณให้เข้มแข็ง คุณไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก คุณจะเจอกุญแจที่มันจะไขไปสู่ความเก่งในตัวคุณ คุณรู้ไหมคะว่าข้างในจริงๆของคุณน่ะ คุณมีศักยภาพอยู่ แต่บางครั้งมันอาจจะโดนปิดกั้นเอาไว้ และคนบางคนน่าเสียดาย ตลอดชีวิตก็ไม่เคยหากุญแจที่จะไขมันเข้าไปเจอเลย แต่คุณนะคะ คุณต้องลองดู คุณต้องหากุญแจลูกนั้นให้เจอ เพื่อที่จะไขเข้าไปสู่ศักยภาพที่จะทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จ ถ้าคุณสามารถควบคุมจิตใจของคุณได้ ไม่ว่าอะไรคุณจะผ่านมันไปได้อย่างง่าย เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จ เขาทนกับแรงกดดัน ทนความยากลำบาก ก็เหมือนเพชรนี่แหละค่ะ กว่าที่จะเจียระไนออกมาเป็นเพชรได้ ต้องผ่านความร้อน เขาถึงได้ออกมาเป็นเพชรที่แวววาว ดังนั้นนะคะ คุณต้องฝึกควบคุมจิตใจให้เข้มแข็ง เริ่มต้นด้วยการพูดถึงตัวเองในแง่ดี กำจัดความคิดในแง่ลบ พยายามควบคุมอารมณ์ให้ได้ วอร์เรน บัฟเฟตต์ยังเคยพูดเอาไว้เลยค่ะว่า ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ของคุณไม่ได้ คุณก็ไม่มีทางที่จะควบคุมเงินในกระเป๋าของคุณได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นคุณจะต้องควบคุมทุกอย่างภายในตัวเองก่อน เมื่อคุณทำได้ คุณจะเข้าใจว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จเขาถึงไม่เคยพึ่งพา หรือไม่เคยโทษโชคชะตาเลย เพราะเขาเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเขาเองมากกว่าที่จะเชื่อเรื่องโชคนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 คุณต้องปลูกฝังความเชื่อ สิ่งที่มันจำกัดตัวคุณจากคนที่คุณอยากเป็นในอนาคต มันคือความเชื่อของคุณนี่แหละ ก่อนที่คุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไร คุณต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณให้ได้ก่อน ไม่ว่าชีวิตของคุณจะตกต่ำสักแค่ไหน ถ้าความเชื่อของคุณมันไม่ยอม คุณจะพาตัวเองออกจากจุดจุดนั้น และไปสู่จุดที่คุณเหนือกว่าใครๆได้ในที่สุด แต่ถ้าคุณยอมจำนนตั้งแต่แรก คุณก็จะอยู่จุดเดิมค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณทำได้ อย่าสนใจคำพูดหรือว่าความคิดของคนอื่นให้มันมาก เพราะการเอาความเชื่อของคนอื่นมาใส่ในความเชื่อของตัวเอง นั่นมันผิดค่ะ คุณมีแต่จะสงสัยในความสามารถของตัวเองเพิ่มมากขึ้น เคลวิน ฮาร์ตเคยพูดเอาไว้ว่า หนึ่งอย่างที่ผมมั่นใจมากที่สุด นั่นคือตัวของผมเอง และเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จค่ะ ข้อที่ 3 คุณต้องโฟกัสไปที่ความสามารถหรือศักยภาพในตัวคุณ ความสามารถของคุณมันจะช่วยคุณทำเป้าหมายให้เป็นจริงได้ การที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถหนีออกจากความเก่งระดับทั่วไปได้ นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ได้โฟกัสไปที่ความสามารถเพียงอย่างเดียว การโฟกัสไปที่ความสามารถ มันจะทำให้คุณพัฒนาศักยภาพได้เร็วขึ้น การโฟกัสหลายๆ อย่าง มันจะทำให้คุณหลงประเด็น ดังนั้นคุณต้องเลือกโฟกัสทีละอย่าง แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทิ้งอันที่คุณยังไม่โฟกัสนะคะ ถ้าคุณสำเร็จในอย่างหนึ่งแล้ว คุณค่อยไปหยิบความสามารถหรือว่าไปโฟกัสในด้านอื่นก็ได้ แต่เริ่มต้นที่คุณอยากจะสำเร็จ คุณต้องมีโฟกัสที่แน่วแน่ค่ะ คนสำเร็จส่วนใหญ่เขาเริ่มจากการตั้งเป้าหมาย เขามีการกำหนดเป้าหมาย แล้วก็ใช้ความสามารถใช้ทักษะที่เขาต้องการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องค่ะ ข้อที่ 4 คุณจะต้องทำสิ่งที่คุณจะต้องทำ การกำหนดความเชื่อ จิตใจ เป้าหมาย มันเป็นขั้นตอนก่อนการลงมือทำอยู่แล้ว เพราะถ้าคุณไม่ได้กำหนดสิ่งเหล่านี้ คุณก็จะไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไร ดังนั้นก่อนที่คุณจะลงมือทำกำหนดเป้าหมายของคุณก่อน และคุณก็ลงมือทำได้เลยค่ะ ผลลัพธ์มันจะทำให้คุณเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณมีวินัยในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ คุณเลือกแล้วว่าคุณจะมาทางนี้ คุณจะไม่เชื่อหรือไม่ฟังเสียงรอบข้างที่จะทำให้คุณไขว้เขว ยกตัวอย่างนะคะ เคยมีนักบาสเกตบอลที่ชื่อไมเคิลจอร์แดน ที่กว่าที่เขาจะเป็นผู้เล่นบาสเกตบอลระดับตำนาน เขาต้องซ้อมบาส เขาต้องฝึกฝนร่างกายทุกวัน เขาต้องฝึกทักษะในการชูตบาสของเขา ทำแบบนั้นซ้ำๆเป็นประจำทุกวันทุกวันทุกวัน จนเขาไม่เป็นสองรองใครค่ะ ดังนั้นการลงมือทำอะไรสักอย่าง โดยที่คุณไม่สนคำพูดของใคร ไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไง ลงมือทำทุกวันโดยไม่มีวันหยุด มันจะทำให้คุณเป็นคนที่เก่งขึ้น เข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากขึ้น จะว่าไปตอนนี้เวลามันก็ล่วงเลยมาถึงกลางปีแล้วนะคะ ครูเก๋ไม่รู้หรอกว่าตอนต้นปีคุณตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้บ้าง และคุณได้เริ่มทำเป้าหมายนั้นมาถึงไหนแล้ว หรือบางคนเปลี่ยนเป้าหมายไปเป็นลู่ทางอย่างอื่นซะแล้ว ทุกคนคะ ครูเก๋เชื่อแน่ว่าถ้าคุณมีเป้าหมาย คุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ อะไรก็ตามที่คุณตั้งมั่น และคุณลงมือทำมันจะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ครูเก๋เชื่อแน่ว่าคนสำเร็จคนต่อไปจะต้องเป็นคุณ ดังนั้นคุณต้องแน่วแน่กำหนดความเชื่อ โฟกัสไปที่เป้าหมาย และก็ลงมือทำนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันวันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ